ตอตาตอ ตอเต่าตอเตียตอตู้
สี่
ตอ
One young male wants more.
ตอ ตาตอ ตอเต่าตอ ตู้
อืม
ตอ เตียตอ
His stripy mane indicates he's barely two years
ตู้ ต อ
ห้า
old,
ตอตาตอ
but he's big and dangerous.
ตู้
ต่อละ
ตอเต่าตอเตียตอตู้
Most of the crocs know to keep their distance.
ตอ ตอตาตอ
Even this immature lion can
ตอตู้
อ่านดีๆ
kill them.
ดูแล้วอ่าน
But the inexperienced smaller crocs are willing to take him on.
ตอ ตอเต่า ตอเตียตอตู้ ตอตอตาตอ ตอตบ
อืม ไหนตอตบ
อี
นี่ตัวอะไร
กบกบ
อ่านดีๆ
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ย เต่า
เต่า ตอเต่าตอเตียตอตู้
สะแปด
ตอติตอตาตอเต่า
This is not a competition Croc Boss means to get into.
ตอ เตีย ตอ
The pickings are
ตู้
กู
slim, and if the gang wins, the carcass is his for the taking anyway.
ตอตาตอ เต่า ตอ ตอเตียตอตู้
กู
เย้
เย่ไม่ต้องเย่อีกหน้าหนึ่ง หยุดเยอะอย่างเงี้ยสมหน้า
เออไอ้อะไรเดียว
ไม่อ่านหน้าเดียวนี่นี่เห็นไหม teacher บอกว่านี่นี่
Without backup,
นี่
the young lion isn't sure of himself.
อ้าวอ่านต่อ ต่ออะไร
ตอ
อีกสิบรอบ
ตอตาตอ
The crocodiles win today.
ตอตู้
ดูก่อนดูก่อน
ตอเต่า ตอตู้ตอเตีย
ดูก่อนมองมองแล้วค่อยอ่าน
ไม่ใช่กะ
ไม่ต้องคิดก่อนหรอก มันไม่ได้ยากอะไรต้องคิดขนาด นั้น
The gang now goes to work as fast as they can.
ต้องลีลาเร็ว
เอ โอเค
It's a race to rip as much meat as possible from the carcass.
ๆอ่านไหม อ่านไหมครับ อ่านไหมครับ อ่านไหม โอเค
The young pretender wrestles a leg joint away from the smaller gang members.
วาง ไม่ต้องร้อง
Aggression
อ่านหนังสือ
and brutality are the ultimate tools for survival.
เป็นไร ผมก็ตาเหรอ ไหนดูดิ
In crocodile hierarchy,
ตอตา
bigger individuals are always
ตอเต่า
อืม
looking to exploit the little guy.
ตอ ตู้ตอเตีย
อืม เยอะสิขี้เกียจอ่านเยอะ
ตอ
นี่
ตอเตี
The smaller crocs have learned well from the master.
ย ตอ ตอตาตอโต ต อ
But there is only one master.
ตอเต่าตอติตู้ตอเตีย
ครับ
Croc Boss comes to claim his dues.
ตอ ตอตาตอเต่า
อืม
ตอตู้
ครับ
ตอเตีย
เก่งมาก
ตอตาตอเต่า ตอตู้ตอเตีย
โอเค